นะครับ สวัสดีครับนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่ เทอมที่2นะครับ เทอมที่2นะครับ ปีการศึกษา 2564 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทอมสุดท้าย แล้วก็เป็นเนื้อหาสุดท้าย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับม.6 นะครับ เทอมนี้ก็จะจบแล้วออกจากม.6 นะครับ ก็จะได้ไปต่อสู้ชีวิตในมหาลัย หรือไปต่อสู้ชีวิตในการทำงาน นะครับ ในการจบเนื้อหานะครับ ก็เป็นเนื้อหาของเทอมสุดท้าย ที่จริงแล้วเนื้อหานี้ก็จะต่อจากคราวที่แล้วแหละครับ เพราะว่ามันเกิดโรคระบาดแล้วก็โควิดนะเราสอนไม่ทันครูก็เลยยกยอด มาถึงเทอมนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเทอมนี้เราจะเรียนกันพบกันแค่ อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้ง นะ ก็คือฟิสิกส์เราจะเรียนฟิสิกส์กัน ฟิสิกส์รหัสวิชาคือว33206นะครับ33206ก็1หน่วยกิตนะครับ1หน่วย1หน่วยกิต อยากจบเร็วนะครับ จบเร็ว เพราะฉะนั้นเนื้อหาของม.6 ห้อง SMT นี่ รู้สึกว่า จะจบเร็วกว่าห้องธรรมดา นะครับ จบเร็วกว่าห้องธรรมดา เวลาที่เหลือนักเรียนก็ไปเตรียมตัวสอบ เตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบ PAT สอบ GAT หรือถ้าใครไม่สอบก็เอาคะแนนไปยื่น เอาพอร์ตไปยื่นเลยก็ได้แล้วครับทุกวันนี้ ง่าย เรียนง่ายทุกวันนี้เรียนง่าย นะครับ เรียนง่าย ไม่เหมือนสมัยครูนะครับ โอเค เราเจอกัน1หน่วยกิตเหมือนเดิมครับ เทอมที่แล้วก็จะได้เกรด4กันไปเยอะนะครับครูก็ให้ไป เกรด3ก็มีบ้าง เกรด2เกรด1ก็มีบ้าง ก็แล้วแต่งานผลงาน นะครับ อัตราคะแนนก็เหมือนเดิมครับ เทอมนี้ก็คือครูจะให้เป็น70ต่อ30 70นี้ก็คือระหว่างภาค ระหว่างภาค ครูก็จะมีก่อนกลางภาค ก่อนกลางภาคนี่คุณครูจะให้เป็น25คะแนน นะอันนี้ก็กลางภาค กลางภาคก็คือจะให้เป็น20คะแนน ทีนี้หลังกลางภาค นะครับ ครูก็ให้25เหมือนเดิม รวมกันเป็น70นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างนี่แหละคำว่าระหว่างภาคนี่แหละ ก็คือเหมือนเดิมครับ ถ้าเราเรียน onsite คุณครูจะให้ จดแล้วเอามาส่งคุณครูหลัง เรียนในชั่วโมงนั้นนะครับ ส่วนถ้าเรียนออนไลน์ก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ ก็จะให้คะแนนเหมือนเดิมนะครับ แจกอย่างเดียว คุณครู นะชอบคนที่มีความรับผิดชอบนะครับ อันนี้รับผิดชอบเลย คะแนนสอบเนี่ยอย่าไปหวังมาก นะครับ ถ้าเอากันจริงๆนะ เกรด2นี่ถือว่าเกรด4เลยนะ วิชาฟิสิกส์เนี่ย นะนักเรียนก็ไม่ชอบกัน นะครับ เพราะมีคณิตศาสตร์เข้ามาต่อไป อีก30ก็เป็นปลายภาคนะครับ30คะแนนก็จะเป็นปลายภาค ปลายภาคก็ส่งมาครูก็ให้ไปครับ โอเค นะครับ มาดู นะครับนี่คือเนื้อหาที่เราจะเรียนกัน รหัสวิชากี่หน่วยเจอกันเท่าไหร่ครับ สัปดาห์1ครั้งต่อสัปดาห์ <laughs> เจอกัน1ครั้งต่อสัปดาห์ สัปดาห์นะครับสปด สัปดาห์ต่อสัปดาห์1ครั้งก็คือ2คาบพูดง่ายๆก็คือเจอกัน2คาบนั่นแหละ2ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงต่อสัปดาห์2ชั่วโมงต่อสัปดาห์เราเจอกันมาดู เราจะเรียนเรื่องอะไรครูหวังว่านักเรียนคงจะถ่าย เอกสารเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ยังถ่ายไม่เสร็จก็ พิจารณาตัวเองนะครับคือไม่อยากให้ศูนย์หรอก นะฮะขี้เกียจล่ำไร จะจบม.6 อยู่แล้วความรับผิดชอบมันมีอยู่แล้วนะครับ ใครไม่มีก็หาสมุดมาจดส่งครูก็แล้วกัน นะครับโอเคมาดู เนื้อหาที่เราจะเรียนกัน นะครับ ในเทอมนี้เราจะเรียนเรื่องของไหลนะครับ เนื้อหาของของไหล นะครับ ของไหลก็คือเป็น สิ่งที่ไหลในท่อเลยในท่อมันมีไหลน้ำพวกนี้ ไหลในท่อก่อนที่เราจะเรียนของไหลทั้งหมดเราก็ต้องมาเรียนของเหลวก่อน นะครับ ของเหลวในที่นี้เราจะเรียนอยู่2อย่างก็คือของเหลวที่หยุดนิ่ง แล้วก็ของเหลวที่เคลื่อนที่ นะครับของเหลวที่หยุดนิ่งและของเหลวที่เคลื่อนที่ เพราะนั้นของเหลวที่หยุดนิ่งเราก็จะเรียนอยู่2อย่างเหมือนกันความดัน แรงของของเหลวก็มีแรงลอยตัว แรงตึงผิวแรงหนืด อันนี้ก็มีความดันต่างๆความดันแรงเนื่องจากความดันกฎของปาสคาลพวกเครื่องมือวัดต่างๆตรงนี้ นะครับ ของเหลวเคลื่อนที่ก็คือน้ำที่ไหลในท่อ น้ำที่ไหลในท่อ หรือน้ำที่พุ่งออกจาก ขวดอย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะเรียนกันนะ โอเค อย่างนี้เป็นสูตรนะครับ เยอะแยะเลย นะครับ โอเค เพราะนั้นเรามาดูเลย เพราะนั้นในที่นี้เราก็จะเรียนเรื่องของไหลของไหลก็จะพูดถึงของเหลวในที่นี้สถานะของสสาร เพราะนั้นสสารนี่มันก็จะมีอยู่3สถานะสสารมี3สถานะก็จะมีของแข็ง ของแข็งนี่มันก็จะมีรูปร่างแล้วก็ปริมาตรที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ต่อมาก็คือของเหลวเราจะเรียนเรื่องนี้ของเหลวนะครับ เราจะเรียนเรื่องนี้ ไอ้ของเหลวเนี่ย คือปริมาตรมันคงที่แต่รูปร่างไม่คงที่นี่ครับ ต่อไปก็คือแก๊สอันนี้ก็เป็นของไหลเช่นกัน อันนี้มีรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่นะครับ อันนี้ปริมาตรคงตัวขึ้นอยู่กับภาชนะนะครับ พวกนั้นของเหลวและแก๊สพวกนี้เขาเรียกว่าของไหลนะครับของไหล ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องพวกนี้เราก็ต้องมารู้จักความหนาแน่นซะก่อน เพราะนั้นสสารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน ความหนาแน่นเขาจะให้สัญลักษณ์ก็คือโลอ่านว่าโลนะครับโล อ่านว่าโล นะเป็นสัญลักษณ์อ่านว่าโลนะครับ ความหนาแน่นเขาจะให้เป็นสัญลักษณ์คือโลอ่านว่าโลนะครับโล ก็คือมวลต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร นะครับ เพราะนั้นเราก็จะเป็นโล เท่ากับ m ส่วน v มวลต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรก็คือ v v ในที่นี้ก็คือปริมาตรนะครับ มวลก็จะเป็นกิโลกรัมนะหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเพราะนั้นหน่วยของเขาก็จะหน่วยเป็นกิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรก็ m กำลัง3หรือหน่วยเป็นกรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือ หน่วยของเขา นะครับ หน่วย นะครับหรือเอาจากหาจาก m ก็ได้ m อาจจะเป็น m เท่ากับ rho v ก็ได้ m ย้ายข้าง m เท่ากับ rho v ก็ได้นี่ อย่างนี้ rho v ได้ออกมาตัวนี้ นะครับ m เท่ากับ rho v นะครับ m เท่ากับ rho v นะ และสิ่งที่เราเรียนของเหลวเนี่ยเราต้องรู้จักความหนาแน่นของน้ำ นะโรน้ำ อันนี้โรน้ำก็คือ1กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรความหนาแน่นของน้ำนะฮะ1กรัม ต่อลูกบาศก์เซนก็คือลูกบาศก์เซนก็ กว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ย เซนติเมตรเนี่ย1เซน1เซน1เซน แต่ถ้าเป็นกิโลกรัมล่ะ1กรัมก็คือ1เมตรเนี่ย1เมตร1เมตร1เมตรก็จะเป็น 1,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้คือความหนาแน่นของน้ำที่เราจะต้องรู้ไว้เพราะว่า เราจะศึกษาในเรื่องของของเหลวในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเอง นะครับน้ำนั่นเอง นะครับเราจะได้ความหนาแน่นเพราะสสารแต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน เพราะนั้นถ้ามันมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันเนี่ย เราสามารถหาได้จากมวล หารด้วยปริมาตรนะครับ หารด้วยปริมาตร โอเค ได้เลยนะครับ เรามาดูเลย อีกตัวหนึ่งก็คือความหนาแน่นสัมพัทธ์ นะครับ หรือเขาเรียกว่าความถ่วงจำเพาะนั่นเองอัตราส่วนระหว่างความหนาแน่นของสาร ต่อความอ้างอิงที่น้ำนะครับเขาเรียกความหนาแน่นสัมพัทธ์ นะฮะก็คือ S เราจะไม่ให้ความหนาแน่นสัมพัทธ์ก็คือจะได้เท่ากับ โลหารด้วยโลของน้ำ ความหนาแน่นของวัตถุวัตถุนั่นเอง หารด้วยความหนาแน่นของน้ำเขาจะเทียบที่น้ำ เขาเรียกว่าความถ่วงจำเพาะของวัตถุ นะครับ ความถ่วงจำเพาะของวัตถุ ว่าเขาจะมีความถ่วงจำเพาะเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าความถ่วงจำเพาะ S เขาจะให้สัญลักษณ์นะครับ เป็นความถ่วงจำเพาะ ออกมานะครับ เราจะได้เป็นความหนาแน่นของวัตถุหารด้วยความหนาแน่น ของ น้ำเพราะนั้นหน่วยมันจะไม่มีนะครับจะไม่มีหน่วยนะจะไม่มีหน่วยนะครับ ไม่มีหน่วย เขาจะตัดกันไป นะครับเขาจะเทียบที่น้ำนะครับ เทียบกับความหนาแน่นของน้ำนั่นเองโลน้ำโอเคเรามาดู เขาบอกว่าปรอท มีความหนาแน่น 13.6 กรัมต่อลูกบาศก์จงหาความหนาแน่นของวัตถุ ในหน่วยของกิโลกรัม แล้วก็คูณพันสิครับ เราก็คูณพันเลยแล้วก็กิโลกรัมเพราะว่าต้องการในหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็ 13.6 ไปคูณด้วย10กำลัง3ก็ได้แล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นกิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็คูณพันพันก็คือ10กำลัง3นะครับ นะเราก็ได้แล้ว ก็คูณ10กำลัง3เข้าไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น 0.88 ไปคูณ10กำลัง3นะครับ ก็เป็นกิโลกรัม ต่อ ลูกบาศก์เมตร นะครับ <coughs> นะ <coughs> นะครับ เหล็กมีความหนาแน่นสัมพัทธ์ เท่านี้เราก็คูณพัน เพราะนั้นเราเหล็กมีความหนาแน่นก็ 7.86 ก็คูณ10กำลัง3นั่นเอง นะครับ เท่าไหร่ก็ถามหาความถ่วงจำเพาะ นะความถ่วงจำเพาะ นะครับ นะเราก็ได้ความถ่วงว่า S เท่ากับ ของอากาศ แล้วก็นี่ 1.29 คูณ10กำลัง ลบ3 29นะครับ คูณ10กำลังลบ3หารด้วยความหนาแน่นของน้ำความหนาแน่นของน้ำก็คือ 1,000 1,000 ก็คือ10กำลัง3 นะครับ ก็แปลงเป็นหน่วยแล้วก็คูณลงไปเลยนะครับ นะครับความถ่วงจำเพาะ เราก็หารลงไป นะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับ มาดูต่อหน้าถัดมานะครับ เขาว่าวัตถุรูปลูกบาศก์ มีความยาวด้านละ2เมตรมวล มวล มีความยาวด้านละ2เมตรจงหาความหนาแน่นของวัตถุนี้ ความหนาแน่นของวัตถุนี้มีความหนาแน่นเท่าไหร่ นะครับ เขาบอกว่าเป็นรูปลูกบาศก์ยาวด้านละ2ก็ยาวด้านละ2กว้างก็คือคำว่าลูกบาศก์ก็คือ กว้าง2ยาว2สูง2นะครับ2นะครับ2อย่างละ2ลูกบาศก์ เพราะนั้นเราก็จะได้ปริมาตรออกมา ก็ทำหาความหนาแน่นเราก็ต้องไปหาปริมาตรก่อนหาปริมาตร เพราะนั้นปริมาตรของเราก็คือ ปริมาตร v ปริมาตร v ของเราก็คือ ปริมาตรก็คือเกิดจากกว้างคูณยาว คูณสูงถูกไหมครับ กว้างคูณยาวคูณสูงปริมาตร เพราะนั้นเราก็ได้เป็น2คูณ2แล้วก็คูณ2ก็เป็น8ปริมาตรเราก็ได้8จากนั้นเราก็จะมาหาความหนาแน่นโล ความหนาแน่นก็คือจาก m ส่วน v มวลของเราก็คือ400หารด้วย8 8 5 40ก็ได้50กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ได้ออกมา ลูกบาศก์เมตร ตอบอันนี้คือความหนาแน่นของวัตถุตัวนี้ นะครับ โอเคต่อไป ของเหลวชนิดหนึ่งมีความหนาแน่นใส่ลงไปสัญลักษณ์ความหนาแน่นก็โล จงหาว่าความเหลวนี้มีปริมาตร ปริมาตรโกวี จะมีน้ำหนักกี่นิวตันก็ถามหาน้ำหนัก นะครับน้ำหนักในที่เรียนตอนป .4 จำได้ยังก็คือ W weight ถูกไหมครับ weight W เพราะนั้นเราจะได้เป็น W เท่ากับอะไรเอ่ย W เราเท่ากับ mg ถูกไหมจำได้ไหมเอ่ย น้ำหนักนะครับเพราะนั้นเราได้แล้ว G เราไม่ต้องไปหานะครับ G คืออะไรทบทวนหน่อย G ก็คือความเร่งโน้มถ่วงความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ความเร่งโน้มถ่วงนั่นเอง ความเร่งโน้มถ่วง นะ ที่โลกนะที่โลก เพราะนั้น G ของเราก็คือที่โลกนะครับที่โลกของเราที่โลก ในที่นี้ครูก็ให้เป็น10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่า G นะครับ แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปหาก็คือหา m ก่อน หา m หา m เพราะนั้นจากโลเท่ากับ m ส่วน v เพราะนั้น m เท่ากับโล v โลคูณ v แล้วก็คูณไปเลยนะโลแล้วก็เป็น 1,000 ถูกไหม 1,000 แล้วก็ไปคูณ 3.5 นะครับ 3.5 นะครับเพราะนั้นเราก็ได้เป็น 3,500 ก็ตอบ 3,500 มวลก็เป็น 3,500 นั่นเอง แล้วเราก็มาแทนตรงนี้เราก็จะได้น้ำหนักออกมา W 3,500 มวล 3,500 กิโลกรัมคูณ 10 ก็ตอบแล้ว 35,000 นั่นเอง นิวตัน ตอบ ข้อ 3 นั่นเองนะครับ35,000 นิวตัน นะครับ อันนี้คือความหนาแน่นนะครับเราได้ความหนาแน่นนะครับวันนี้ ความหนาแน่นของสสารความหนาแน่นของวัตถุต่อไปข้อ 4 ทรงกระบอกทำจากเหล็กและอลูมิเนียม ถ้าเหล็กมีมวลเป็น 6 เท่าของอลูมิเนียม แล้วปริมาตรของเหล็กจะมีค่าเป็น 2 เท่าของอลูมิเนียม ถ้าถาม ถ้าอลูมิเนียมมีความหนาแน่น 2,600 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความหนาแน่นของเหล็กจะเป็นเท่าไหร่นะครับโอเค เราหาโลเหล็กนั่นเองความหนาแน่นของเหล็กเขียนไว้ มวล มวลของเหล็ก มวลเหล็กเป็น6เท่าของอลูมิเนียมก็คือเท่ากับ6แสดงว่ามวลของอลูมิเนียมเนี่ยมันก็คือ1เท่ากับ1ถูกไหมครับเป็น6เท่า แล้วก็เขาบอกว่าปริมาตร V ของเหล็กเนี่ย มันเป็น2เท่าของปริมาตรของอลูมิเนียม แสดงว่า V ของอลูมิเนียมก็เป็น1โจทย์ให้อะไรอีก ทีนี้เอารูนะครับ ต่อไป เขาให้ V ความหนาแน่นของอลูมิเนียมมา เพราะนั้นโลของอลูมิเนียม มันคือ 2,600 นะครับ 2,600 เพราะนั้นโจทย์ถามหาว่าโลเหล็กนี่เท่าไหร่ จากสมการนะครับเพราะนั้นจากสมการ เพราะนั้นจะเห็นว่าสมการที่เราได้นี่โลเท่ากับ m ส่วน v เพราะนั้นโลตัวนี้มันจะแปรผันตรงกับมวลแต่จะแปรผกผันกับปริมาตรถูกไหมครับ แปรผกผันกับปริมาตร เพราะนั้นเวลาเราตั้ง subscript นะครับแปรผกผันแปรผันตรง แปรผันตรงก็คือว่ากับมวลเพราะนั้นเราก็จะเป็น m ของเหล็ก ต่อด้วย m ของอลูมิเนียม ทีนี้มันแปรผกผันกับปริมาตร เพราะนั้น V ตัวนี้ต้องเป็น V ของอลูมิเนียมฟังให้ดีนะครับอันนี้จะเป็น V ของเหล็ก จากนั้นเรียนก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปก็ได้แล้วโลเหล็ก อันนี้โลของอลูโลอลูเราก็ได้แล้วโลอลูเราก็คือเท่าไหร่ล่ะ 2,600 2,600 M เหล็กก็คือ6 M อลูก็คือ1คูณด้วยนะครับ V ของอลู V อลูคือ1 V ของเหล็กก็คือ2นะครับ2นะครับเราก็ตัดเลย ก็ได้3เพราะนั้นเราก็ย้ายขึ้นไป ก็ได้เป็น3คูณด้วย 2,672 00 มีไหมเนี่ย3 6 18ขอโทษ67นะ3 6 18 7,800นะ 7,800 1,800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรได้แล้ว ตอบ ก็ตอบข้อที่2นั่นเองนะครับข้อที่2นั่นเอง ได้ออกมา เป็นการเปรียบเทียบปริมาณนะครับเปรียบเทียบปริมาณว่า ความหนาแน่นเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับ เพราะถ้ามันแปรผันตรงเนี่ย ถ้ามันแปรผันตรงเราจะได้ subscript เนี่ย เหล็กเป็นเหล็กเนี่ยแปรผันตรงเหล็กเป็นเหล็ก รูเป็นอลู นะครับเพราะว่าแปรผันตรง บางคนยังไม่รู้นะครับ ถ้าแปรผกผันเห็นไหมครับ เหล็กก็จะเป็นตัวหารนะเห็นไหมมันจะกลับกันอันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งมันจะกลับกันถ้าแปรผกผันนะครับ แปรผกผันตัวนี้ หาปริมาณที่เกิดขึ้น นะครับ โอเค ดูข้อสุดท้ายกัน ลองทำไหมเนี่ย โลหะ A มีมวลเป็น2เท่าของโลหะ B เราก็ได้แล้ว MA MA เพราะเราก็ได้ MA เป็น2เท่า เพราะนั้น MB ก็ต้อง1มีปริมาตรเป็นครึ่งหนึ่งของ B ปริมาตรก็คือ VA เป็นครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งแสดงว่าถ้า VB เป็น2อันนี้จะเป็น1เป็นครึ่งหนึ่ง นะ ถ้าโลหะ B มีความหนาแน่นเป็น 1,000 โล B เป็น 1,000 ถามว่าโลหะ A มีความหนาแน่นเท่าไหร่โอเค เหมือนเดิม แปลอะไรฮะมันแปลอะไรแปลผันตรงหรือแปลผกผันก็ใส่ให้ดีๆ M ส่วน V อันโลก็จะแปรผันตรงกับ M แปรผกผันกับ V ตัวนี้เหมือนเดิม นะ ให้นักเรียนทำครับลองดู ตั้งลองทำดูครับ ตั้ง subscript ถูกหรือเปล่า ตั้งดูครับ ลองตั้ง subscript ดูนะครับ ตั้งถูกไหม เป็นไงมาดูตั้งหรือยังครับมาโลอะไรก่อนครับโล A ก่อน โล A ต่อโล B อันนี้แปรผันตรงก็ต้องเป็น MA ถูกไหมฮะ MA อันนี้ต้อง MB อันนี้ก็ต้องเป็น VB ต่อด้วย V แทนลงไป นะครับ แล้วก็แทนลงไป โล A ก็ให้หา โล B ก็ 1,000 MA ก็เป็น 2 MB คือ 1 VB คือ 2 คือ 1 2 2 ก็เป็น 4 เพราะนั้นโล A ก็เท่ากับ 4,000 ต่อแล้ว โอเค วันนี้ก็จบไปนะครับวันนี้เราได้เรื่องของความหนาแน่นเพราะนั้น เราจะศึกษาเรื่องของไหลก็ต้องไปดูเรื่องของของเหลวพูดง่ายเรื่องนี้ก็คือจะดูเรื่องของเหลวนะครับ ก็จบไปในหัวข้อแรกนะครับความหนาแน่นของวัตถุ นะครับ ความหนาแน่นโลเท่ากับ m ส่วน v จำไว้ดีนะครับ m ส่วน v นั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปในเนื้อหาแรกนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปและสัปดาห์หน้าก็มาเรียนนะครับ อย่าลืมมาเรียนออนไลน์นะครับสัปดาห์หน้า ก็มานะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ